เรามาภาวนาก็ต้องใช้สัญญา วาดภาพในใจว่าลมเป็นยังไง เวลาเข้าเข้าตรงไหนออกตรงไหน และเข้ามาในตัวมันก็แล่นไปถึงแค่ไหน ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าภาพที่มีในใจนั้นก็ท่านเรียกว่าสัญญาสัญญานั้น มันจะช่วยเราหรือจะไม่ช่วยเรา คือคนเราก็ต้องอยู่ด้วยสัญญาแต่ว่าสัญญาของเราบางทีมันก็ผิดเพี้ยนไปจากความจริง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องลมเนี่ยทั่วไปในโลกฮะ เจอคนนั้นเจอคนนี้เรามีสัญญาว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ บางทีไม่รู้จักเขาเลยแต่เพียงแต่ว่ามันสัญญามันผุดขึ้นมาเอาเขาเป็นคนอย่างนั้น เราก็ทำตามสัญญานั้น ถ้ามองเห็นอะไรอะไรที่จะ รับรองว่าสัญญานั้นถูกต้องเราก็มักจะเห็นไอ้สิ่งที่บอกว่าสัญญานั้นไม่ถูกต้องมักจะไม่เห็น ก็เลยสร้างความทุกข์ขึ้นมา สร้างความเดือดร้อนขึ้นมา ด้วยเปล่าประโยชน์ ที่เรามาฝึกลมหายใจก็เพื่อจะทดสอบกับสัญญาต่างๆเช่นสัญญาที่ว่าลมมันแล่นไปในเส้นประสาทได้แล่นไปในเส้นโลหิตได้ เอาสัญญานั้นนำมาใช้ ลองดูซิจะเป็นยังไง ความสุขที่ได้จากใจที่สงบมันก็จะแล่นไปตามด้วย นี่เรียกว่าสัญญามันที่มีประโยชน์ก็มี เก็บไว้เพื่อจะใช้ต่อไป นะครับมันเป็นข้อคิดว่าเราอยู่ในโลกนี้บางทีสัญญาของเรามันผิด ถ้าเราแก้สัญญา ปัญหาที่เรามีอยู่มันก็จะบางทีมันจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นเราพยายามพลิกสัญญาของเราถามว่าสัญญาของเรามาจากไหนมันถูกต้องไหมมันใช้ประโยชน์ได้ไหม ถ้าใช้ประโยชน์ไม่ได้เราจะเอาอะไรมาเข้ามาแทนเป็นเพราะเหตุนี้ที่เราฟังธรรมะที่เราอ่านหนังสือธรรมะ เพื่อจะได้ข้อคิด ว่าสัญญาที่นอกเหนือจากสัญญาของเรามี แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ ไม่งั้นเราจะอยู่แต่ในโลกเก่าโลกเก่า เคยเห็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่มีโอกาสที่จะเปิดให้มันกว้างขึ้นมา ถ้าเรายอมรับว่าสัญญาของเราอาจจะผิดเราก็แก้ได้ ทดสอบได้จนเรากลายเป็นคนช่างสังเกต เนี่ยการเป็นคนช่างสังเกตนั่นแหละเป็น จุดเริ่มต้นของปัญญา